สวัสดีครับวันนี้จะพามาดูไอ้เครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ตัวนี้มัน ไม่ติดนะครับ ปกติผมต่อปลั๊กไฟมาตรงนี้ แล้วตัวนั้นจะติด เดี๋ยวต้องเช็คว่าไฟจ่ายไปที่นู่นหรือเปล่า นี่ต่อโยงมาจากนู่น สองโวลต์ตัวไหนอินเอาวะจะเปิดสวิตช์ไปก่อนแล้ว อืมไฟมา ไฟมานะครับสิบสองโวลต์ ตัวนี้ผ่านสวิตช์แล้ว สวิตช์ ว่าไฟจ่ายมาสิบสองโวลต์โอเคไปดูเครื่องเสียง
มันแผลบๆแผลบๆซื่อๆน่ะตัว
มานิดนึง <laughs> ก็ดับ ต้องถอดหน่อยเนาะ เนี่ย ไม่มีน็อตเลยนะครับ ท่านผู้ชม รุ่นไม่ต้องมีน็อตนะจ๊ะ ดูไฟก่อนไฟมานี่ไหมแต่กาวอยู่นี่นะ กาวอยู่โครงนะ เราจะแตะกาวไม่ อยู่หรือเปล่า ไฟมานี่ สายนี่ อะไรไฟมานี่อ๋อจับกาววิ เหมือนอะไรแตะแตะแตะ นี่อะไร ไฟบวก ไฟลบป่ะ ตัวนี้พลาสติกยังไม่แกะตั้งแต่ซื้อมา อุ้ยรูดน้ำ ได้แกม ไฟนี่ฟิวฟิวฟิว อุ้ย จับไม่ได้ ไฟใจมายัง ไฟมันนี่แล้ว ไฟวิ่ง ติดติดดับดับบ่นี่เป็นที่มือเรา อาจจะเป็นตัวโค้งมันแตะไม่ดี ที่บอกพี่
สามสิบเท่าไหร่
ติดไหมสิบสองป่ะ
สิบสามโวลต์
เออ นิ่งไหมนะ
นิ่ง
นิ่ง เอาไฟนี่พอนิ่งนี่ เดี๋ยวหาสายไฟ โอ้ตัวนี้บริคันน็อตได้ว่ามันเลย
อืม
มาบดี เดี๋ยวต้องเหยียบจับกาวก่อนนะ ทีนี้โครงได้พอ อืม เดี๋ยวเช็ค มิเตอร์ แล้วก็ วันนี้ก็เช็คที่ขา ไฟ สิบสามโวลต์นะครับ นี่ให้เราจับผิดขั้วไม่เป็นไร จะขึ้นสิบสามโวลต์นิ่ง ไม่ไม่วิ่งเหมือนแต่ตอนแรกนะครับ โอเคเราก็จะลอง อืม เปิดเครื่อง อืม ตกลงเป็นที่กาว กาวน่าจะตัวนี้ไม่มีน็อตยึดมันก็เลยตอนแรกที่ใช้ได้มันก็อาจจะ อาจจะแน่นหน่อย เดี๋ยวเราต่อกาวใหม่นะครับ เดี๋ยวสายได้สายมาแล้ว สายเส้นนี้ต่อกาว โอเค เดี๋ยว ใส่ฝาครอบก่อนอันตรายนะครับนี่ ต้องซีป่ะ โอเค วันนี้ไฟอีกยังบ่หูนี่มาแต่ดันแป๊ดแป๊ดแป๊ดอยู่ เดี๋ยว ดึงให้มันหยด ปิด ที่ยึดกาวนะครับ ไฟมันจะมากับกับตัวตัวนี้นะครับ เดี๋ยวกาวเราหาที่ยึดเพราะปกติมันจะยึดที่โครง ผูกกับนี่แล้วกัน แล้วก็หาน็อตตัวในตัวหนึ่งนะครับในรถ กาวรถนี่จะเป็นกาวตัวถังทั้งหมดเลยนะครับ สายไฟเราต้องเก็บดีๆนะครับสายที่มีไฟ อืม อืม หาที่น็อตยึด น็อตตัวนี้ขันได้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขันมาออกมา น็อตนี้ก็เพิ่งใส่ไปใหม่แต่ ลองเปิดนะครับ อืม ไม่กระพริบแล้ว โอ้โห ลูก น้ำดีกว่ามา อืม อ่ะโหลดแล้ว อ้าวเล่นได้แล้ว เปิดทีละนิดนะครับเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ อ่าเรียบร้อยครับ ครับเรียบร้อยครับ ถ้าเครื่องเสียงของเพื่อนๆเป็นอย่างนี้ก็ลองเช็คกาวนะครับ ว่ามีปัญหาหรือเปล่า ตอนนี้ก็เรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ